กรี๊ดกราดได้เลยนะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะห้าสิบหก
น้องน้ำหนาวอายุ
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปี
ห้าสิบหกค่ะ ไปต่อที่ห้าสิบเจ็ดกำลังจะเดินแล้วค่ะ ไอระดาพัฒนสุวรรณ
น้องใบอาร์ตค่ะ แอดโอลิเวียชัยนาทส่งเข้าประกวดจ้า
ว้าว สาวงามจากชัยนาทโปกโมเดล เอาซิ ผมสั้นถือว่าเป็นโปกหมด
ค่ะ
สั้นแบบไหนก็ได้ ไม่มีผมก็ได้นะแม่
จ้า
เออ
จะโกนหัวมาประกวดก็ได
ได้
้
ชุดนะคะแม่ชุดชุดต้องเป็น
ชุดลาตร
ราตรีเท่านั้น
ี
ห้าสิบเจ็ดไปแล้วใช่ไหมคะ ฮะเอาเซโยโยนท่าอีกแล้ว <laughs> ไปต่อที่ห้าสิบแปดค่ะกำลังจะเดินลงสู่กลางเวทีปาริตาโกดี เข้าเข้าจุดเลยค่ะลูกห้าสิบหกอ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดินเลยค่ะลูกรัก
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดกลางเวที ปริตาโกดีค่ะแม่ขา
น้องแซมมี่อายุ ยี่สิบ ปี เป่าเมคอัพอุทัยธานีส่งเข้าประกวดจ้า
ว้าวไหนไหนคะอุทัยขอเสียงหน่อยแล้วอุทัยไหนฮะ โอ้โห แผ่วซะที่ไหนล่ะ นางงามบนเวทีเดินขนาดนี้พี่เลี้ยงเดินเมื่อกี้ที่เดินมารับยิ่งกว่า
เออ
เออ ไปต่อกันที่สาวงามหมายเลขต่อไปค่ะห้าสิบเก้าแก้วประการสุขสิริค่ะ
น้องลุยซี่อายุเก้าปี
เออลุยโอ้โหต่ำสุดแล้วมั้งเนี่ยแม่
เก้าปี
เก้าขวบค่ะคุณขา
เก้าปีก็เป็นกระเทยแล้ว
เออมันไม่ได้มาเป็นตอนเก้าปี
เป็นตั้งแต่หนึ่งขวบ
มันเป็นมาตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่เป็นไรนะคะทุกอย่างเปิดกว้างค่ะทุกคนเท่าเทียมกันทั้งหมด
แก้วตะการน้องลุยซี่
โอ้โหลูกสาวตัวน้อย กว่ากว่าจะเข้ามหาลัยเจเจจะทันไหมคะ
หมายเลขต่อไป
หมายเลขหกสิบค่ะสุกิพล